ส่วนที่จังหวัดปัตตานีนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเองค่ะก็พร้อมด้วยโยธาธิการและผังเมืองค่ะและหัวหน้าส่วนราชการได้ลงพื้นที่ตรวจสอบอาคารค่ะโดยเฉพาะโรงพยาบาลปัตตานีที่มีอาคารสูงถึง 9 ชั้นค่ะ นางพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีพร้อมโยธาธิการและผังเมืองหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปัตตานีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปัตตานีประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานีและส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่โรงพยาบาลปัตตานีค่ะติดตามอาคารสูง 9 ชั้นอย่างละเอียดโดยเฉพาะในเขตพื้นที่เมืองปัตตานีซึ่งมีอาคารสูงจำนวนมากและในพื้นที่นะคะทั้ง 12 อำเภอโดยตรวจสอบเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปัตตานีหลังที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวที่เมืองมันดาเลประเทศเมียนมาเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีกล่าวว่าอย่างไรก็ตามทางจังหวัดปัตตานีไม่ได้นิ่งนอนใจเพื่อให้พี่น้องประชาชนเกิดความมั่นใจและก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนไม่ตื่นตระหนกซึ่งจากการตรวจสอบอาคารของโรงพยาบาลปัตตานีไม่พบสิ่งผิดปกติและร่องรอยการแตกร้าวหรือผลกระทบจากแผ่นดินไหวแต่อย่างใดทางโรงพยาบาลมีความปลอดภัยมั่นคงและแข็งแรงดีไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว และก็เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาพร้อมให้บริการพี่น้องประชาชนเป็นปกติแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านมั่นใจนอกจากนี้ค่ะยังได้มีการส่งคณะทำงานวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระจายลงตรวจสอบอาคารสูงในพื้นที่ทั้ง 12 อำเภอของจังหวัดปัตตานีเพื่อให้เกิดความมั่นใจต่อพี่น้องประชาชน